อ้าวสวัสดีครับ
You fight for more
เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์
ฉันกิน
คอมเมนต์ด่า คอมเมนต์ชม คอมเมนต์อะไรก็ได้ ด้วยนะครับ
ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
อ้าวหวัดดีดาหวัดดีทุนหัวหวัดดีกัน ไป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 กันระวังกัน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
กันรอด้วย กันกันรอด้วยกัน กันรอด้วย ใจเย็นใจเย็น ทุนหัวใจเย็น ไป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 อีกด้านซ้ายด้านซ้ายทุนหัว กันด้านซ้าย เห็นไหมดาไปไหน ดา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  ไปไป โหยแม่งแตก เชี่ยเชี่ยตายไปกูเนี่ยตายไป
First blood.
เรียบร้อย สู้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  ขอบคุณครับขอบคุณดาครับ ดาขอบคุณครับดาขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ดาขอบคุณครับ ไป เชี่ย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  เชี่ย
Triple kill.
โอ้ย นี่แหละ ผลของการไม่พันยา ต้องพันยาก่อนนะ เนี่ยเนี่ยผลของการไม่พันยาจำไว้ ไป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 สู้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  ดาสู้กันสู้ ทูนหัวสู้ มา ล่อตูดกูทำไมเนี่ย เอาเอาไป เอาล่อตูดหน้าตูดหลังเอา ไป เห็นสวยไม่ได้มึง ไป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 
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ทูนหัวระวังทูนหัวระวัง ทูนหัวระวัง เข้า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 ดากันเข้าไป เข้าไปดาล้มหนึ่ง ทูนหัว ไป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 ล้มหมดเลยฝั่งนู้น ฝั่งนู้นสู้เขาไม่ได้เลย
First blood.
ตาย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  ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ใจเย็นใจเย็น ระวังระวัง ใจเย็น ช่วยเองช่วยเองใจเย็นใจเย็น
Double kill.
เออพันยาก่อนพันยาก่อน กันกัน เจีย ยิงเขายิงเขายิงเขาไม่ต้องโอ้ยเรียบร้อย เป็นของเขาไปแล้ว โอ้ยเจ๋ง ดีนะ ดีนะที่ช่วย
ขอบคุณนะ
ดีนะที่ช่วยกันไว้ อะไร ซื้อสิครับซื้อสิครับ เอาไว้ทำไม เอาไว้ทำไม
ขอบคุณนะ
ไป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  สู้สู้สู้ ไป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  เอาเอาเอา
ไปที่ airdrop
นี่ ไปทำไมไปไอ ไปทำไมที่ airdrop เอา บอกไปที่ airdrop แล้วมึงไป เรือ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เรือทูนหัว ระวัง cover ให้ดีแล้วบอกไปที่ airdrop แม่งไม่มีใครไปที่ airdrop เลย แม่ หลอกกูแล้ว อ่าขึ้นไปแล้ว ล่วงเป็นมะม่วง
First blood.
เนี่ยโดนเนี่ยโดนเขาละ โดนเขาละโดนเขาละ โดนเขาลอยตูดอะ อ่ะทูนหัว ล้มหนึ่ง ล้มสอง เก่งมากเพื่อน ระวังบอทระวังบอทด้วยสองตัว ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็น มันขึ้นไปชุบเพื่อนมาแล้วมันไม่มีบอท ล้มสาม เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งหนึ่ง ใจเย็นใจเย็น
Double kill.
ใจเย็นใจเย็น อยู่ข้างบนอ่ะอยู่ข้างบน ตายไปแล้ว ตาย เรียบร้อย <laughs> เก่งมากเพื่อนเก่งมาก เก่งมากทุนหัว
เยี่ยมเลย
สมควรได้ เอ็ม วี พี สมควรสมควร สมควรแล้ว
ของอยู่นี่
เอา เอา
ขอบคุณนะ
เอาสู้เพื่อนสู้สู้สู้ สู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้ก็ต้องสู้ เขาจับเขาจัดยัดยัดรวมมาแล้ว อย่าคิดมาก ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปไปไปได้ระวัง ดา ดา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  ดาดาดา ดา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 เขายิงกันอยู่นู่นดา โดนไหม ไปไปไป
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มีไหมอ่ะมีไหมมีไหม มีไหม เนี่ยเนี่ย เขาเข้าโหมดอันนี้กันอยู่เนี่ย
First blood.
ออกมาแล้ว ชนะด้วย เราเรานี่ไม่ชนะ
ขอบคุณนะ
เราในร่วงเป็นมะม่วง พันยาก่อนพันยาก่อนอยู่ในบ้านนู่น สามสอง ไม่เอาปืนไกลมาด้วยดิ ใจเย็นใจเย็น เอาดาล่วงแล้วไปไปไปเพื่อน เพื่อนกัน เพื่อนกันระวัง มาไม่ทัน พันยาพันยาโอ้ยเชี่ย
Triple kill.
อ้าวชนะเฉย กันไก่ กันไก่ นี่
ของอยู่นี่
เอาเอาเอา เอาเอามา ปิดเกมไปเลย ปิดเกมได้ไหม
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
ปิดเกมได้ไหม ปิดเกมปิดเกมไปเลยปิดเกมไปเลย
ขอบคุณนะ
ปิดเกมไปเลยปิดปิดเกมไปเลย ไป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 ระวังระวัง เอา แล้วก็ถอยนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้โหปล่อยกูอีกแล้ว เอาออกขวา แล้วกูมาซ้ายคนเดียว ไปคล้องทำไมอยู่ตรงนั้น อยู่ฝั่งนู้น วิ่งไปไม่ได้แม่งโล่ง
First blood.
เดี๋ยวตายก่อน ล่วงไปแล้ว ใครล่วงอ่ะ ทูนหัว อยู่ข้างบน ไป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  อ้าวหนู สายใครตามตูดกูมา เชี่ย โอ้ยสู้ลูกซองเขาไม่ได้ ลวงตูดกูด้วย ขี้เต็มมือมึง อ้าวไก่ ไก่กัน โดนลุมสามหนึ่งไม่รอดละ เอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร สามสองเราปิดเกมเกมนี้ไปเลย โอเคไหม ปิดไปเลยเกมนี้ ปิดไปเลยเกมนี้ ไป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  เอาให้หมดเอาให้หมดมีเท่าไหร่เอาให้หมด มีเท่าไหร่เอาให้หมด ไปไปไปสู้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  สู้สู้สู้ สู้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 
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ระวังระวัง เอากัน กันระวังกัน กันระวังกัน กันระวัง อ้อมเลยเหรออ้อมเลยเหรอ ระวังระวัง ตายไปสองตัวเชี่ย
First blood.
ตายไป ตายไป ตายไปแม่ง
Double kill.
ตายไป เชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยละเชี่ยละ แหม skill กูหมดด้วย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ชม คอมเมนต์ด่ากันได้ ไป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  ไปต่อกับอีกเกมหนึ่ง อีกเกมอีกเกมเลยอีกเกมเลย สู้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  ใครได้ เอ็ม วี พี เนี่ย กันไกลกันไก่กันไกล กันไกลกันไก่กันไกล อ้าวเข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่า คอมเมนต์ชม คอมเมนต์ด่ากันได้
This is just the beginning.
สวัสดีเอ็ม
The world will hear my name.
สวัสดีสไปเดอร์สวัสดีโจ ดูแลกูด้วยนะ วันนี้กูมาเป็นภาระ เข้าใจไหม ไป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  ใครอะ โจโจโจระวังโจโจ เอ็มระวังเอ็ม เอ็มระวังเอ็มเอ็ม เอ็มด้านขวาเอ็ม เอ็มมีขวาเอ็มเข้ามันเข้าขวาเอ็ม เอ็มมันเข้าขวาสองตัวอยู่นี่เอ็มเอ็มเอ็ม
First blood.
ตาย เอ็มเอ็มมันอยู่นี่สองตัว เอาเอ็มล่วงไปแล้ว โจล่วงไปแล้วอ้าวล่วงไปหมดแล้ว ล่วงไปหมดแล้ว ไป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  เหมือนเดิม สู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้ก็สู้เหมือนเดิม ไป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 ด้วยกันไปด้วยกัน เอาเท่าที่มี ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นโจระวัง โจระวังสไปเดอร์สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ไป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 เอ็มเอ็มเอ็ม ทำไมไม่เอ็มนมหวานวะทำไมเอ็มนมจืด เอ็มนมหวานจะอร่อยกว่า ใครๆเขาอยากกิน ไปไปสไปเดอร์ไปเดอร์เข้าดีเข้าเด้อ เด้อเข้าเด้อเด้อเด้อ
First blood.
มึงเอ็มสิบ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยไม่ต้องถึงมือกูแล้วสไปเดอร์สไปเดอร์เห็นไหม โจ โจไม่ติ่ม โจไม่ติ่ม เอา เอามา มีดีกว่าไม่มี มีไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี ไปไปไป ไปไปไปโจ ไปไปเอ็ม เอ็ม ไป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  ไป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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ด้านขวามันอยู่ด้านขวา มันอยู่ด้านขวา ด้านขวา ตายไปมึง ล่วงไป ยิงตูดตูดแตกไป ตาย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  แม่งอยู่ไหนวะ ไป ไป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  เรียบร้อย โดนระเบิดไปแล้ว ใจเย็นใจเย็น เอ็ม เอ็ม ใจเย็น เอ็ม ใจเย็น สองหนึ่งแล้วสองหนึ่งสอง สองสองสอง เอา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 มา มาไม่ซื้อ ซื้อแล้ว อ๋อ ซื้อจะทิ้งไอ้นี่ก็ไม่บอกเดี๋ยวซื้อเอง จะได้มาเก็บโอ้ กันมันเอง ระวังระวัง เอ็ม โจระวังโจ spider spider ยิงยิงใหญ่ได้ไหม spider นี่ อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า ขวามี เจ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  แม่ง อยู่ไหนวะ โน่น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  แม่งยิงกูละ ไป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  ระวังระวังระวัง ตายไปไป ตายไปตายไปเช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  ล่วงละล่วงละ ระวังเพื่อน ระวังเพื่อนระวังมันอยู่ข้างหน้าน่ะ แม่ง ผมก็อยู่ใกล้ๆกันไอ้เหี้ย ไปไปไป สองตัว มึงไปเลย ยิงยิงกดมันไว้ยิงกดมันไว้ ใจเย็น เดี๋ยวกูจัดให้สวยๆ ดอกนี้มึง ร่วงเป็นมะม่วงแน่มึง เรียบร้อยเรียบร้อย เจอระเบิดกูเป็นไงล่ะ สไปเดอร์ บอดไป เอามาเอามา
ของอยู่นี่
ระเบิดกูแตกสามแล้วกูบอกไว้ก่อน โดนลูกเดียวแตกสามอ่ะ ไม่เอา ไม่เล่นสไน เอ็ก เอ็ม ดี โอเค เอา สวย ลั่นดี ชอบ ไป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  ไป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  เกาะกูจะแตก ซ่อมเกาะก่อนได้ไหม คงไม่ทันแล้วล่ะ ซ่อมเกาะก่อน ไป แค่นี้ก็ยังดี ไป เข้าไปเพื่อน เข้าไป สู้ไป เข้าไป ตายมึง เอาไม่มีด้วย ไม่โดน เอ็มมึงล้มลงไปแล้ว มันมาออกมาแล้ว ตาย ตาย เอาไป เอ็ม เอ็ม เชี่ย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 ใครยิงกู ข้างหลัง มา ใคร ตายไป ไม่มี อยู่ไหนวะ เอ็มล่วงอีกแล้วเหรอ เอ็ม เอ้า ช่วยแต่บักเอ็มนี่แหละ ไม่ต้องทำเชี่ยอะไร โอ้ สองรอบแล้วส่งบอทให้รอบนึง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใบมะกรูด คอมเมนต์ชม คอมเมนต์ด่าให้ด้วยนะครับ ไปต่อยเกม ไปต่อยเกม ใครได้ เอ็ม วี พี อ่ะ ใครได้ เอ็ม วี พี โจ โจจริงๆด้วย
And horizon.
ไปไปต่อต่อต่อ
ไปตรงนั้น
เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ บัดดีแต้ม บัดดีนัด อีกข้างล่างอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก ระวัง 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 ระวังนัด ระวังแต้ม ระวังม่วง เออ รอแป๊บ รอแป๊บ ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห โดนเข้าหลัง โอ้ เข้าหลังด้วย แย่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 แล้ว แย่แล้ว แม่งหลวงตูดด้วย นัด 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 นัดสู้ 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 ลอง สองหนึ่ง นัด เอาไหวไหม เรียบร้อย ไม่เป็นไร เกมแรก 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 สู้ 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 ไป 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 นัดสู้ นัดสู้ แต้มสู้ แต้ม ไป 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 ไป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  ไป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 ระวังระวังระวัง ระวังระวังระวัง เออเออยุงกัด ไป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  แต้มแต้มระวัง แต้มด้านขวา ใครลง นัดล่วงมาแล้ว เชี่ยเชี่ยข้างๆเข้า โอ้ยโดนลุมอีกแล้ว โดนลุมอีกแล้วโดนเข้าอีกแล้ว สู้สู้สู้ แต้มสู้สู้ นัด โอ้ย เก็บไปหมดแล้ว ม่วงล้มอยู่ เนี่ย ม่วงได้ เอ็ม วี พี ไปแล้ว เอาหนึ่ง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  ผิดที่เป็นกูล่วงก่อน แม่งโดนลุมโดนลุม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สู้ต่อสู้ต่อได้สู้ต่อได้ ไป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  แต้มแต้ม แต้มนัดไปทางไหนอ่ะแต้มกับนัด ม่วง ไปด้วยไปด้วยใจเย็น นี่ นี่แต้มมาแล้ว ระวังระวัง นี่ไง เชี่ยเชี่ยเชี่ยเอาบอดไป เอาบอดไปม่วง อ้อมขวา ใจเย็นใจเย็น มีสองตัว ตาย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 กูตาย มาเจอดวงตีนเขา แต้มแต้มแต้มระวังแต้ม แต้มล่วงไปแล้ว โอ้ อืม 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 อ่ะม่วงเอาม่วงใจเย็นใจเย็น เรียบร้อย ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงไปแล้ว สองหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพิ่งแค่สองหนึ่ง เรายัง เอาเอามา เอามา หมดแล้วตัง ไอวอลไม่ได้ด้วย โอ้โห งกเงินไปไหนนี่ ซื้อเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ไปด้วยกัน แต้ม นัดม่วง ไปด้วยกันไปด้วยกัน อย่าทิ้งกันอย่าทิ้งกัน ไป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  ขึ้นไปเหรอโอเค cover ด้วย ระวังระวัง ใจเย็นใจเย็น เอาเหลือกูคนเดียว ใครยิงใครยิงอยู่แถวนี้ ใครยิงอยู่แถวนี้ ใครยิงอะไรอยู่แถวนี้ ไม่เจอ ไม่เจอด้วย ไม่เจอ แม่งอยู่ไหน เพื่อนกู เพื่อนกูอยู่ข้างหลังนู้น ม่วงกูล้มละ เอา แต้มแต้มยิงอะไรแต้ม แต้มไปแล้ว กูยังไม่ได้ยิงเลย แต้ม แต้มยิงอะไรแต้ม นี่มันอยู่นี่แต้มเรียบร้อยกูจัดให้แล้ว เรียบร้อย ไปโดของมัน อุ้ยสไน โอ้ยนัดได้ เอ็ม วี พี สอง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  เอามา เกาะ ไอ้วอระเบิด ไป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  เก็บให้หมดนะเก็บให้หมดนะ เก็บให้หมดนะ ไม่ต้องเป็นมะม่วงก็เก็บได้
ของอยู่นี่
ไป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  ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยกัน โน่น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 ไปแล้ว ส่งต่อไปแล้วส่งต่อไปแล้ว โอ้ฝั่งตรงข้าม ขึ้นหลังคาเปล่า ขึ้นหลังคาเปล่าแต้มแต้มระวังแต้ม แต้มข้างหน้าสองตัวแต้ม แต้มข้างหน้าสองตัว อย่าพิ้วเยอะอย่าพิ้วเยอะ อย่าพิ้วเยอะอย่าพิ้วเยอะ ไม่ต้องพิ้วเยอะม่วงระวังแต้มระวัง อยู่ข้างบนอ่ะ ยังไม่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น วิ่งไปเจอดวงตีนหรือเปล่าเนี่ยข้างบนเลย ขึ้นไปขึ้นไป เชี่ยเชี่ยเชี่ย เจอโดนตีนโอ้เชี่ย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 โดนตีนเขาแล้ว สู้เพื่อนสู้สู้ กูเปิดแล้วกูเปิดไปแล้ว นัดนัด เห็นบ้านัดมันอยู่นู่นอยู่นู่นอ้าว แต้ม แต้มเข้าหมดอ้าวชนะด้วยเก่งมากแต้ม แต้มโดนหนึ่งหนึ่งไปแล้ว เก่งมากแต้มเก่งมาก
ขอบคุณนะ
อ้าวสุดท้ายแล้ว เก็บเลยเก็บเลย
ของอยู่นี่
เก็บเลยเก็บเลย
ของอยู่นี่
ไหวไหมเนี่ย เก็บให้เก็บได้ไหมเนี่ย เก็บไหมเก็บไหมเก็บให้หมดเลย
ของอยู่นี่
เก็บให้หมดเลย เอาให้จบเลย เอาให้จบสี่สองเลยนะ เอามา เอามาไอ้หมอ ระวังระวังรอด้วยรอด้วย รอด้วยนัดรอด้วยแต้ม ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ตายไป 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 ไม่ตายเดี๋ยวแม่งเอาบอทมาวิเชียข้างหลัง เรียบร้อยแม่งลูกซอง ตัวนึงอยู่นี่อยู่ที่ตัวตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยเรียบร้อยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ชมคอมเมนต์ด่ากันให้ด้วย ไปต่อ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  ต่อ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 